สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จะมากันแบบฮิปฮอปสไตล์เพราะว่า ไทเทเนียม ฮิปฮอปแรปเปอร์ชื่อดังเราได้ยินเขาร้องเพลงมันๆกันมาเยอะแล้ว แต่วันนี้ผมจะลองเชิญเขาครับ ผมจะให้โจทย์บอกว่า พวกคุณชอบนักกีฬาคนไหนชอบทีมอะไร แต่คุณต้องอธิบายออกมา เป็นเพลงสไตล์ฮิปฮอปแรปสด เล่นกันหน้าจอไม่มีการเตรียม เพลงพวกเขาจะออกมาเป็นอย่างไร เราจะจัดไป โย คุยเรื่องกีฬานิดหนึ่ง เพราะว่าเขาไปร่วมงานกับ
ค่ะ
Snoopy Dogg Snoop Dogg เนี่ย เชียร์ทีม LA Lakers บาส
ค่ะ
NBA นะ
Yes.
แล้วก็มหาลัยผม
อืม
USC Trojans
อืม
ฉะนั้นจะมาถามพวกเขาแล้วกันว่าเขามี favorite team favorite player หรือเปล่า you บอกว่า you ชอบทีมอะไร
อ่า
you ชอบใคร แล้วก็ at least rap about why you like the team and the players นิดหน่อย
I hit you with the crossover behind the back. AI, he take it straight to the rack. He dunk on you, he lay it up. It's Titanium, we don't give up.
เออ
อ่า
เอาเป็นภาษาไทยหน่อยได้ไหม
เอาได้ได้ได้
เฮ้ยสนุกสนุกสนุก
Okay, Chicago, Chicago, let's go. Michael Jordan flying like I wanna go, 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 girl. Titanium in the spot, Channel 3 มา
อ๋อ
Alright โอ้โห โหนี่คือพรสวรรค์นะ
ไวมากอืม
บางคนให้คิดชาติหนึ่งก็คิดไม่ออกเลย คุณขัน
พี่ขัน
นี่ผมก็ชอบชิคาโก ถ้าเป็นอเมริกันฟุตบอลก็น่าจะเป็น 49er ถ้าคุณชอบ 49er รับรองคุณไม่เชียร์เกอร์ เพราะนี่นะแชมป์ ชื่อก้องโลกไม่ว่าเจอรี่ไรซ์หรือว่าโจมอนทาน่า แต่ผมน่ะชื่อว่า KS เพราะฉะนั้นเจอคุณรายการหน้า แต่นี่นะอยู่รายการนี้มากับเพื่อนซีคิกกิงกวีออกจากปากสดออกจากหัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาทำเป็นมั่ว เพราะผมนั้นนั่งไขว่ห้างเหมือนกับท่านสัว
โอ้โห
โอ้โห จบ
เวบอกเอาแล้วคือเขาไม่ได้ฟังเลยแหละเพราะเขานั่งคิดแล้วว่าเขากำลังจะแต่งอะไรอยู่
จะแต่งอะไรอยู่
ผมชอบหลายกีฬาเบสบอลอเมริกันฟุตบอลบาสเกตบอลก็คงเป็นทีมนิวยอร์กทั้งหมดนะครับ
อืม
นี่มานิวยอร์กนะฮะเพราะคุณเป็นคนนิวยอร์กนะ
อืม
ครับนิวยอร์กยังกี้ถ้าเบสบอลตั้งแต่เด็กแล้วครับ ถ้าอเมริกันฟุตบอลก็ นิวยอร์กไจแอนท์
อ่าฮะ
ถ้าบาสเกตบอลก็นิวยอร์กนิกผมอะเป็นเด็กนิวยอร์ก
นี
คุณจะคง่เข้าใจว่าสแลงที่ผม
เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเค
talk
อืม
อ๋อ
We like to go hard, we play ball, any type of ball, basketball, baseball, football.
อือฮึ
I don't know what else to go.
พรุ่งนี้ 16:45 น.ห้ามพลาดฮากระจายกับช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์จัดไปง่ายๆโดนโดน